ดอกกระเจียวจ้ะ โอ้ไก่ใหญ่มา ดอกกระเจียวจ้ะ
กินอยู่ดอกกระเจียวมันหวาน
เห็นไหมเฮ้ย
เอาไงเฮ้ย เฮ้ยมาดอกกระเจียวนี่
<laughs> พอดว่าไก่คันดีอะไรกระปอมนะก็ได้
มา ไก่แม่เฒ่านี่คันดีเลย
<laughs> คันดีคือยังนี่
เอามันยังมันเท่าแล้วเบิ่งแน่ปุ่น
เอาโล
เอาโลด
อะโกย
มันก็แซ่บเอาไป
อันเดียวนี่
สิแกงหน่อไม้อยู่
ลัง เทื่อว่า
มีหมูมันบ่
ไปทางหน้าพันมีโม่ ได้พี่น้องเอ้ย
เอาก็เอา มาต่อไก่ป่า
<laughs> ต่อกันปะ
ไก่แม่เฒ่า
ครับสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้าเลยพี่น้อง
โอ้ย
ตอนนี้ก็คือพากันมาเฮ็ดกับทีมงานพี่น้องจ้า ทีมงานปราสาทแตกกำลังเข้าป่าจ้า ไก่ป่าเฒ่ากำลังขันพี่น้องเอ้ย <laughs> มากับทีมงาน เดี๋ยวจะเบิ่ง ผู้ <laughs> ไก่มันจักปีได้แล้วไก่นี่เนาะ ทางนานี่นะพี่น้องไปจับกันเลยพี่น้องจับ เจ็บคอได้พี่น้อง
โอ้ยเขาเอาจนเบิดแล้ว
เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ <laughs> บ่จำเมื่อวานนี่แล้ว บอนเท้าอ้าวเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง ขย้อนแล่นมาได้นี่นะ
โอ้ยยังอยู่ดอกหนึ่ง
เห็นบ่
โอ้ยเขาเอาก้อนแล้ว
นี่ ยังอยู่ดอกเดียวนี่
ใครสิมาเอา
เนี่ยในหอยเสียม
ห้อยเชียร์บกสันเมื่อวาน
นี่สองดอกสองดอก
แม่นเหรอ ไม่ใช่เฮ้ย
ใช้เบิ่ง
กำลังผล
เบิ่งในเฮ็ดน่ะ
นั่นไง
มันยังผลอยู่ด่ะ
ใช่
ใช่
นะ
นี่จ้าเอาจ้าเอาเบิ่ง
ทำไมเราไม่เห็น
ไม่สิเลยเอา
เบิ่งเบิ่ง นี่พี่น้องเบิ่งเอา
<laughs> นี่ดอกที่สอง
นั่นดอกที่สองพี่น้องนั่นนั่น นี่ดอกที่สองจ้า
จ้า
ดอกบักใหญ่
เห็นบ่พี่น้องเห็น
มันเฮ็ด
หากันเด้อพี่น้องเด้อ
เสือล่ามันนั่งบ่
ตัวนี้
บอลเขาเคลียร์หาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ส่วนบ่หน้ามาส่วน โอ้ยนี่นั่งเลยดอกนึงนี่นี่นี่
ก็แต่ว่าได้ซื้อว่าเฮ็ดตอนที่เจ้าเอ
โอ้ยมันกำลังออกอ่ะ
แม่
้ย
เฮ้ยคุดว่าน้ำคุด
เต็มที่
ปอดเมืองพญานาคเด้อ
มือนี้นะ
โอ้ยจะคอยดึงว่าน้ำ
เต็ม กว่า
ทำนี่แล้วแต่ว่าเหยียบแล้วปะจ๊ะ
จิ๋วมันนะ พูดอยู่ เอา มือนี้ต้องมืออยู่แล้วเลยเบิ่งแม่พันธุ์นี่
ไข่เห็ดนะ
ไง
เออ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้ย
แต่พอปนพอแจวอยู่ดอกอ่ะเห็นว่ากันได้
งามเลยเนาะ
หันหน้ามาแน่ เห็ดปวกดอกได้จากดอกสาม
โอ้ยน้องมาเติมแค่นี้ซื้อว่าแหลมทอ
หนึ่งสอง
ง
นี่ตุ้ยนี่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 ดอกตรงนี้นี่นี่นี่
โอ้ เอาเลยจีแม่ช่องดอกเฮ้ย
สองบอ
เพิ่นมาดอกเดียวนี้สอง
สอง
ฉันสิได้ซีมเลยเด้อ เด้อเด้อเด้อมาเถอะ มาเบิ่งหน่อยแม่สิงานอะไรได้นี่นะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ป้า นะไว้ จีเอาเข้ามามีจักซ่องนี่นะ
มีจักซอง7ซอง 8ซองเอาเข้ามา
ป้า อะไรนะเอา
หนึ่งสองสามโอ
คูดเอาเยอ้ะ
ย
มันยังบ่สอดบ่นั่ง
พี่น้องเอ้ยผลอาจจะเป็นม่วนเด้
บ่ได้นะเหยียบพระเหยียบนะ
น่า
พระเหยียบจนมันวีนเบิด
อุ้ย อุ้ยจะเผาจะเผาจะเผาข่อยเอาตัวนี้ก่อนจะเผาเฮว
เอาตีเลย
หรือมันบ่ทันสอดบ่นั่น
อย่าพาว่าวน้ำอย่าพา
มันบ่ทัน
อุ้ยสม
ดอกหนึ่งก็มีคุณค่าเด้อ
เอาความเมืองพญานาคพี่น้องเอ้ย
ตบบ่ดูนะบ่ทันสอดบ่นั่น
สองนี่บ
สองดอ่กเลย
แม่กับลูก
ตบบ่ดูเคาะบ่ดู
โอ้ยในหักซ้ำอีเน่ามึง
จะบ่เป็นเหยียบบ่ได้บ่
ใส่เบาน้ำใส่
เดี๋ยวดอกเดียวดิ
เบาน้ำชวน
ดอกเดียวอันนี้แบบเบิ่งนี่
ใส่ตะกร้าข้างมันก่อน
โอ้ยช้อนหาได้ก่อน
ดอกเดียวน้ำบ่
เคาะหาได้ก่อนน้ำเท่านี้แหละเดี๋ยวเบิ่งนี่นะ
อ่ะโอ้ย
เอาละตุ้ยมันคือเอาน้อยแท้
เบิดแล้ว
มีแต่ 17 ซองพี่น้องเอ้ย
จังหวะแล้วเขาจะว่าอยากมามันคือลืดอยู่จนที่จะออกมา
มีหอด 17 ซองพุ่น
โอ้ย
โอ้ตก
โอ
เด้อ
แล้วสิเนาะ
้ย
ตกสิเนาะพี่น้องเอ้ย
เหมยน้ำเห็ดเด้
อยากสั้นอยากเส้นในเด้อจ้าพี่น้องจ้า
โอ้ยโอ้ยหักแล้วนี่
สู้ มันออกห้าใช่บ่
จ้า
นี่
โอ้ย
หาอีกคนเนาะ
ทำนุ่มเมียวนี่
ชำนุ่มบ่
เอ้าเฮ้ยนี่อุภาวา
บอนเก้าเมื่อวานนี่แหละพี่น้องโอ้ได้สำเนียแหละ
ทอดแล้ว
จำนุ่ม
อืม
ข้างหลังเจ้าบ่มีติดมันโอ้
จำนุ่ม เบาน้ำอย่าเพึ่งไปเลยเฮาหาดีๆก่อน
โห
ป้า
แต่ว่าแล้วก็สวหาคืออึ้งซะเฮ้ย
คือว่าอยากสลึกสลือเพราะว่ามันสิพะลืดขึ้นมากกับบ่พะลืดบ่พะ
เนาะมันเป็นแบบมันบ่ออกหลำ
ต่อเก่าต่อเดิมพี่น้อง
ลาด
ได้ไหม
จ้า
มันบ่เห็นนี่แหละ
พาน โอ้ย
เป็นได้มันบ่มานะบ่เอาพัวมานำนี่บ่
เมื่อวานเนี่ยพัวมันอันนี้ไว้นี่ไว้
เอาเฮ็ดอีกเลย
นี่
อาตี้
ใส่ใส่หนึ่งสองสาม
เขาเหยียบจนเมื่อยเลย
นี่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 
ไม่เห็นบ่
จะเป็นตาดีเนาะอีน้อย
เจ้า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 
ปีกายนี่นะโพโวอยู่จุ่มเดียวได้นี่แหละก็ได้จุ่มเดียวมามือได้ก็จุ่มเดียวมันบ่ออกเนาะ
เอามันไปเมื่อพญานาค
เพราะมึงดูไม่เอาจุ่มเดียวนะนี่
มันเป็นอะไร
ในมือเธอน่ะอาจเบิ่ง
เพราะมึงดูนะมันเคาะที่ดินมึงดู
หาอยู่มันบ่มีแล้ว
แต่มันจะออกเนาะ <laughs> หายก็ฮอดหาอัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยท้องเขาจะไม่ให้มึงนะ ปรุปรูแน่น
เขาก็เคลียร์อยู่เขา
เฮ้ยจะคือแตกเจ้า
จนมันมุน
เก็บอาการหน่อยน้ำเธอจะแตกสาวนะ
อีน้อย โอ้ย
คือว่าแต่หมู่โอ้มันกันคือกัน ท้องข่อยคือประโลดโปดเป็ดแต่คือขี่ยังออก
เอา
แล้วว่าโม่บ่
ทั้งลูกเลย
เจ้าอย่าแตกสาวน้ำเจ้าอย่าแตก
จะเหยียบแล้วนะสิเร็ว
นี่
เกมมึงรู้ทั้งกี่เดี๋ยวนี้
อุ้ยดอกใหญ่ดิ
น้ำ
ตะมุตะมิอยู่
เฮ้ยอัวไปเลย
น้ำอันนั้นลงค่อยๆนี่
ดอกนี่คิดว่าเมเซียวมาละอะ
มันเป็นอะไร
เห็ดจุโมะอยู่
56บ่
หาหก
กูจะบอกว่าเมื่อวานนี่ตื่นฮีกันนั่น
เฮียมาแล้ว
อย่าโทรอย่าพูดลูกหลานเด้อของดินซื่อเด้อ
หัวจะตาย
เอาเฮ้ยเอาข่อยจะเอาภาพสูงเลยเฮ้ย
น้องมึงมาเด้ อ
ใช่เอาเบิ้ง
ข่อยจะเอาภาพสูง
สวย
จ้ะ
ปงพวานก็ตะมุตะมีอยู่เนาะเจ้าเอ้ย
อืม ปงพะ
ปงพวานก็เด้อซองปกตาเลยพวาน
ทางนั้นปงพะวานแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาหาหาหาข่อยอยู่สูง
ขนมในกระตากู
เคลียร์ด้วยนะ
เนาะ
มาน้ำคุณไปเคลียร์มองคุณดู
มุมสูง
เบิ้งขอลงลุ่มก็ได้พี่น้องเด้อ
ตรงเข้าที่ก่อน
ก็ว่ามันออกลามมาหอดลุ่ม
สามดอกสี่ดอกเอ้า ประมาณกระต้า
โพ้นเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็ได้
หาขุดอึ่งก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เฮ้ยอย่าไปชั่วนะมันสิบ่ออกปีหน้า
อันนี้ก็มันบ่ออกอยู่แล้ว
นี่นะปุกปุกอยู่มันยังออกอยู่นี่
ขุดอยู่เฮ้ย
ได้ว่าเห็นมันออกนี่ไหม
เคลียร์เท่านั้น
ขุดมันมาเบิ้งในกระตาฝั่ง
อีหยังผงผ้าหวานบ่นั่นน่ะ
นี่นะจุ่มนะคือจุ่มเห็ดปกตาบ
ได้จักจูมเลยมาเบิ่งเนี่ย ตามจูมเท่านั้นบ่
ถ่ายอยู่นี่10 นาทีไปเลยพี่น้องเด้อ
นี่เฮ้ยดอกหนึ่งเฮ้ย
อีโล
นี่ดอกหนึ่งอ่ะ
ทีนี้อันนั้น
ใส่ดอกเทิงนะ สวดแล้ว พ่นแล้วบ่
พ่นละบ่
มันขึ้นลง
ก็เด้อพี่น้องเอ้ยทางนี้นะก็ยังเครื่องว่าลามพี่น้อง
มันขึ้นแล้ว มันลงอย่างเดียว
เมื่อวานนี้เฮาหาลงลุ่มพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิหาเลาะขึ้นเทิง
ได้เฮ็ดบ่ฮอด10ดอกก็เสียเลย
เปื่อยมาเลยเดี๋ยว ใส่ควันกระตามานเขากันเด้อ สวยเอา
หืม
ผงพระวาน
ปงพระวานบ่
ตรงเรื่อง
แสนหนึ่งเลย
ต้องกันเนาะ โอ้ยท้องก็เป็นยังไงมือ
ในไสเฮ้ย เบิ่งผลงานก็ได้จักดอกพี่น้อง
น้ำเอซีสองดอก
เออ มันเป็นดอกขาวพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ว่าดอกเฮาเอาเมื่อวานนี่ดอกใหญ่กว่านี้พี่น้อง
เหรอ
เออดอกใหญ่กว่านี้
มันพ่นเว้ย
เบิ่งกว่าป่านะพี่น้องเอ้ย ไผไหม้แป้นเออเติด หืม จ้าสัญญาณออกเทื่อเดียวคือปีกายนี่ปีกายนี่ก็ออกเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลย เบิกสภาพนางหนาพี่น้องจ้า เหงื่อแตกเหงื่อแตน โหดโพ เฮ้ย ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฮ้อนแต่เช้าลีลอมื้อนี้นะ เฮ้ยขึ้นห้วยลงห้วย ขึ้นห้วยลงห้อง
เห็ดอะไร พึ่งเฮ้ยอย่าพึ่ง
แม่นตีเฮ็ดโบสถ์บ่แม่นเฮ็ดหูสร้างหั่นบ่
เป็นอะไร
น้ำเสื้อจะนอนแค่
<laughs> ลมทั้งยืนลมทั้งยืนจ้า โดดตะพังห้วยจ้า โดดตะพังห้วย เออ
ตายยังมาพาฮีลม
จนเป็นไร่ก้อนหินนะพี่แค่นี้
ว่านี่เฮ้ย ฝนกระตก ฝนตกมันจะได้หีมันออกมาแต่ไกล เอาหลาว
แทนที่หีกับสีหน้าบอย
นะ นั่งข่าวกันว่า
โอ้ย
เดี๋ยวไปช่วงแห้งเลยบอกได้วาง
เออ
เนี่ย อีหยังนะโอ้ย หีมึงน่ะ มันกะบ่เมียน ฉันไอ้ที่ฉันทำบ่ได้ทั่ว
อันนี้เห็ด
แต่ยันมันอาย
ตา
นี่นะ
เบิด
เฮาสิใส่ยังแม่กระนุนนี่
ตานี่แหละบ่ไปดอก
เออ ขุดแมงกะนูนรอบไปมันจะบ่เมื่อยเด้อ คันย่างเจ้าแล้วมันเมื่อยเนาะ
เอาไปแกงใส่หน่อไม้ดิ เดียวอ่ะ มันขวดใหม่ได้ฝนตก
แกงใส่เห็ดเท่านี้แหละ
ขุดแมงขนูนมันก็ไต่ไปแล้วแม่ยาย
ทุกไอ้ที่สองอย่างบ่
เอาเด้อ บัดนี้บ่ได้เห็ด เฮาก็พายขุดแมงขนูนเด้อบัดนี้
อย่าไปว่าวเด้อ มาหาเห็ด สิบ่ได้เห็ด ยังบ่ทันฮอดหม่องมันเฮ้ยเห็ดนะ
เอาตัว เห็ดเฮาก็แกงใส่น้ำไปสามหาบนี่เนาะ ก็พอกันกินอยู่เด้
ได้ มันบ่ได้ใหม่นี่จะว่าได้บ่จ๊ะ
ขามห้วย ขามฮ่อง ขามคอน
แต่ไปจากรอดได้จากขึ้นเดี๋ยวนี้
<laughs>
ไปสิ โอ้ แต่ยังมานั่งกินข้าวผัดหมูกรอบอยู่นี่
โผ แม่สิมานั่งกินสูง
ปีหน้าปีฮื้อเฮามาหาเห็ดบดตามพักหัวนี่เห็นลาย
เนาะ ไม้จิกซ้ำ
มีแต่ไม้จิก
โอ้ย ได้หนังแล้วก็บ่อยากลุก
ไม้เสือกเดี๋ยวมันดีๆ เนาะ
ดีตายใช่
ถ้ามันบ่ได้ดอกเด้อ
เฮ็ดบ่ได้แล้ว ฮ้องเพลงกับบ่ม่วนสะบัด
หัวแตกโคบๆ พี่น้อง โอ้ เสียงคือสีเด้อพี่น้องนี่ คือ <laughs> งัวแตก งัวแตกแล่นอยู่โคบๆ พี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวจ้ะ
งานนี้เขาก็กินบ่
กินนี่ ง่าย
นี่เด้
เขาก็กินบ่
นี่เด้นี่
ดอกกระเจียว เขาก็เอาโล
เกสรมันยังอยู่
เกสรมันยัง
สองดอกนี่
สองดอกเนี่ยนะ
สองดอกจ้า
เอากินนะ มันเฒ่าเลย
เฒ่าเลย
ดีใจคือโบก
เอาก็เอาเลยจ้ะ
สองดอกพี่น้อง
ไปเพิ่มบอลได้โพดมาเอานี่
นี้จ้ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เอาแต่ยังเจ้าทำจู่หมู่บ้านนี่นะ
<laughs> เฮ็ดพอดี เฮ็ดพอดีให้หยาม
5 โมง 6 โมงกันยังบืนไปให้ที่แตกยังคอยเด็ก
ฉันค่ะ
<laughs> นอนอยู่งั้นสิบ่ใครก็บ่
เรียกบางคนต้องบรรยากาศดีปานนี้ยังบืนไป
นอนตุ่มผ้าห่มอยู่เฮือนพู้
เจ๊ไก่ปลาเต้นอยู่พอน้ำทางหน้านั่น
นี่
น่ากูจะเอาหัวมันมาปลูก
เอาแล้วสิเอาอัน
งามมาแต่ตอนนี้ผู้
ผู้
ตัว
ใหญ่อยู่เป็นร้อยผู้
ตัวเอาหัวมันเขาจะมาปลูก
โอ้แมงบงอันนี้ไส้เลย
เอาพี่เธอ เอาพี่บอกมันคือเถ่า
เอาโลดมากินน้ำหอมมัน
นี่กำลังออกก็มีพี่น้องนี่
น้องจะเอาหัวมัน
กินแล้วไหม
กระเจียวพี่น้อง
กระเจลดอกกระเจล
น้องจะเอาหัวมันเด้อ
โอ้ยอันนี้คือสมาเถ่าแท้นี่นะมันแม่นอยู่บ่
ทุกอย่างนี่
ว้าวดอกพี่น้องบ่มั่นใจ
เอาไล่กับบ่เอา
เอาเอ้ยเจ้าคือถิ่มเอ้ยเจ้าคือถิ่มฮอน
ตัวนี้คืองามตัวนี้
เอาเฮียบ่
แมงขนูนเอ้ย
ตัวนี้ตีมันแย่
เจ้าคือถิ่มฮอนแมงขนูนผู้ใดเอ้ย แมงขนูนเจ้าก็ถิ่มเอ้ยเอ้ย
ว้ายน้องก็คือเต่าแท้ เขาว่าเมื่อเห็นบ้านกินโฮมนะ
บ่ฉันจะมาปลูก
ดอกมันเผาพุ่มเด้อ ผมออกมา
นี่ตัวนี้งามๆเฮ้ย
นี่อ่านงามงาม
ไม่เจอ
นี่ก็บอกอยู่
จะบอกอยู่นี่
ตัวนั้นมันเถ่าบอสีเลืองๆนะเอาโลด
พี่น้องอย่าว่าสันว่าซี่เด้อขอจะมาปลูกกิน
มากินน้ำโฮมมัน
มันจะมาปลูกจ้ะ
เฮ้ยดอกนี้
แก้มแดงมันเฮียนั่นเอาโลด
ดอกนี้ซูมนี่
ดอกกระเจียวเพื่อออกละออกหล่าใช่เนาะ
ไม่ใช่แหละเขาดึงเอาเบิร์ดแหละใช่ชิจื้อละบัด
มันเด็กก็อยู่กันเด็กอยู่
จุ่มบ่อันนี้แห้งมันกินยังกินบ่ได้
มันอันนั้นไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยพ่อชี้เอาแหงลายนะฮะนะ
คุณเด้อของเรา
ชุบชุบ เพื่อ โอ้ยเชียนะฮะต่างหากของอ่านนะเด้อันน้อยมันย่างอยู่ได้เจ้านะ
ก็ตั้งว่าบ่เปบ่เปิบกันเลยเนาะเอาดอกกระเจียวก็ซูนี่นะนี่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  นี่ นี่เออ นี่
โอ้ยบ่เห็น
เจ้าพะบ่เห็นนะ ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย
บ่มีหัวใจเอาบ่เอาเฮ้ยเอาโลด
เอาหัวมันแน่
โจนโจนนะ
จะมาปลูกนะเจ้าก็ได้ขายเลยแหละ
ดอกกระเจียวเลี้ยบ้าปวนั่งยังย่อเฮ็ดแต่ปอรอ
นี่นะจ๊ะดอกกระเจียว
ที่สุด
<laughs> สองดอก
เอาไปให้เอาไปซีดเล็บน้ำ
ติดเล็บอีกแล้ว
เอาสีแดงๆมันเอาไปเฮ็ดเล็บมือ
บ่ได้เอาเบิร์ดดอก
เอากาวเฮ็ดนะหันอะไรจุ่มอยู่นะ นี่บอก
อืม
แม่นบอก
อืม
ในมือจับไม่รักคิดแซ่บใช่ป่ะน้ำ
ยุงกับพอยุงพี่น้องเอ้ย
นี่เขาไปเฮ็ดบ้านกินเป็นบ่น้ำ
ปวดมั้ยนะ
เขาไปที่ขับป่า
บอก ขอเสืออยู่นี่เด้อ เป็นแล้ว
ไปโทงจี้
น้ำซีหานผู้นั้นจุ่มอยู่นั่นเท้า
ไม่ใช่แหละ
ขึ้นไปทางนั้นแล้วพอเชียมันไล่ดอกกระเจียวนะ
นั่นบ่
ใส่อีนี้
พูด ปวดทดเกือบล่ะ นี่ตัวเท่านี่บ่เอาบ่
ไม่ใช่เอาสีเอาบนน่ะ
โอ้ยเกสรมันง่ายไปเลยโอ้ยง่ายไปเลยตัวนี้ข้าแมวเห็นยังแย่อยู่คือบ่เอา เอา ง่ายมาเลยนะนี่
ไอ้ไซเอซีย่างกายมาเลยได เออ
นี่
นี่
อ่อนก็อ่อน
มาเอาน้ำ
คำแอวจังแจ๊ะอยู่ว่าสัน ตัวนี้ก็งามนะเอาโลด สีชมพูเอออยู่ โอ้ยเดี๋ยวเอาหัวมัน
เอาอีเนี่ยมันสิปลูก
โอ้ย
เอาเมื่อโลดโอ้ยฮักแล้วครับ
กูโยอยู่นั่นดีไปต่อมันนั่นนั่นนั่น
โอ้ย เอาไปให้มันหัวมันเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
หัวมันหรือหัวกระเจียว
หัวกระเจียว <laughs> ใน ไง
อันนั้นด้วยแรกบานมาเยอะงามๆนะ
ก็เห็นแต่ตัวผู้
ในใส่
สีชมพูเอออยู่นะ
พี่
พูน
สองอันนะเอาโลด
ในเทิงนี่พี่น้องอีเทิงนี่ก็มีจ้า
ในเจ้านะเอาโลดในงามลุมในเจ้านั่น
นี่
ตัวนี้ก็เอาโลดเมื่อแกกินน้ำโฮมมัน
โอ้ไอแขกโทรมาแล้ว ฮับก็ได้ไอแขกเอ้ย
โอ้ยบ่เห็นโหซ้ำ
มาสั่งมาซ้ำนั่นละ
นี่ดอกจุโจอยู่นี่ แจมห้องกัน แต่ก็ได้น้ำไปซอกกัน
ดอกกระเจียวพี่นางจ้าบ่ได้เฮ็ดกะเอาดอกกระเจียวนี่แหละ
มาไหมครับ
ฉันเอาหัวเลยนะฉันไม่ได้เอาต้นนะ
เอามาปลูกบ่เฮ้ย ดอกกระเจียว
ปลูกกินแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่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 เฮ้ยนี่
มันหายาก
อัดหัวมัน
ใช่
หันแล้ว
ทำอะไรกินเฮ็ดจากกินหมดหรือว่าแกงกับกระดาวกิน
เฮ้ยอันนี้ ปลูกกินโลดมันจึงสบาย
บริหารยากนะเฮ้ย
หายาก ขนาดปลูกไว้ในเฮือนสามเหงาแล้วยังออกดอกแล้ว
เด็กตัวนี้กำลังสิออกพี่น้อง
ผักมันบ่พอกิน
นะจ้าเพิ่นเอามาปลูกพี่น้องจ้าปลูกก็ได้ขายจ้า
ไป
งาไปเลยตอนนั้นยิ้มมาแย่อยู่
ยิ้มมันแยะว่าละ
โอ้ยยุ่งผักแต่แม่แต่เรายุ่งเรามากินกันตอนนี้
กินนั่นแหละ นี่เสือ
นะ
นี่นี่นี่ ดอกกระเจียวพี่น้องจ้าหากินตามธรรมชาติพี่น้อง
มันออกใบมาแล้วดอกกระเจียวท่านเนี้ยมันลายกันมันออกใบแล้ว
มาไหมเฮ้ยตัวนั้นก่อนบอ
ดอกกระเจียวจะมันมางามแต่ยิ้มมันยุ่งมาย่อยอยู่เธอคุยแม่กระนุนไล่ลายเนี่ยนะ นี่ มีแต่คุยกับปั้นนี่
มาเอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง
ถ้าว่ามันซ่อนกันเป็นชีพผู้น้อยเลยเบิ่งนะ นี่
มันเหงาจ้า มันเหงาวันนี้รอนะพี่น้องเอ้ย
ก็เอามาปลูก หมดแล้ว เดี๋ยวเฮ้ย
นี่เสือ
นี่
นี่ชอบพูดว่าง่ายๆนี่
ผู้สองคุยบักกินง่ายว่าซั่น
ไงเชอ
โอ้
นี่ตัวทางหน้านี่กูพูดเอา
ปลูกหมูซีเหยียบปู
เฮ้ย
บ่เห็นติเฮ้ย
จังมันหาอีหยัง
ดอกกระเจียวเฮ้ยนะ
เจียว
ตัวบ่เห็นบ่
นี่ค่ะ
นี่ นี่
มันกระเจียวน้อย กระเจียวเนี่ยนั่นบ่แซ่บ
โอ้ย บ่แซ่บแล้วกระเจียวนี่ละ
กระเจียวดอกขาว
โอ้ย เอ้ย เอ้ย เอา มีสักทีบ่
กระชายเฮ็ดพอหลายอีหลี
กระเจียวยังกับคะแนนเจ้ามีเฮ้ย
เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย โพดโพมังโมมักแตงจ้า เบิ่งสภาพนะจ๊ะ ไผไหม้ป่าไหม้ทีบไหม้แดนพี่น้องเอ้ย ก็สิได้พากันเลาะเมือแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็ยังไกลหั้นแหละ ก็สิเลาะเมือหาเบิ่งบ่อนที่มันออกหั้นแหละ เพราะว่าเลาะหามาเบิดแล้วก็ยังบ่เห็น ไปเอาแต่บ่อนเก็บเมื่อวานนี่เนาะ จักสิให้เบิ่งว่าได้น้อยหลายส่ำใดพี่น้อง โอ้ย ได้อยู่ห้าหกดอก บ่เบิ่งก็ยากพี่น้อง เบิ่งแต่อันนั้นล่ะเนาะ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องจ้า ติดตามคลิปหน้า สำบายดีจ้า